หัวข้อของเราวันนี้ 8 วิธีป้องกันไตวาย รู้ก่อนไตไม่วายค่ะ8 ข้อนะคะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะคะ เพื่อที่หลายๆท่านเลยจะ เห็นว่าเราได้แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับคนที่เป็นไตวายระยะที่ 4 ที่ 5 ใช่ไหมคะ ก็มีเพื่อนหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าแล้วทำยังไงล่ะไม่ให้ไตวายนะคะ นั้นเราก็เลยมาเรียนรู้กันนะคะว่า 8 วิธีป้องกันไตวายรู้ก่อนไตไม่วายกันค่ะวันนี้ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับค่าไตกันก่อนค่ะ ค่าแรกก็คือ BUN นะคะย่อมาจาก Blood Urea Nitrogen ค่ะ เกิดจากการที่เราทานอาหารจำพวกโปรตีนนะคะ ทานอาหารจำพวกโปรตีนเข้าไป เมื่อโปรตีนย่อยสลายแล้วทำให้มียูเรียนะคะแล้วออกไปกับปัสสาวะเรานี่แหละค่ะ และถ้าไตเราเสื่อมแล้วทำให้ BUN ค้างอยู่ในร่างกายนั่นเองนะคะ เป็นของเสียหลายๆท่านก็จะเรียกว่าของเสียแบบนี้นะคะ และ ค่า BUN นะคะ ยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ ค่า BUN ปกติไม่ควรเกิน 20 นะคะ ไม่ควรเกิน 20 แต่คนที่เป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังก็จะมากกว่า 20 ค่ะ บางท่านในระยะท้ายๆสูงไปถึง 80 หรือ 100 ได้เลยนะคะ ค่าที่ 2 ค่ะคือครีเอตินีน ครีเอตินีนเป็นค่าของเสียตัวหนึ่งที่เกิดจากการสลายตัวจากกล้ามเนื้อเป็นค่าคงที่ในแต่ละวันค่ะ ค่าปกติของผู้หญิงไม่ควรเกิน 1.1 ผู้ชายไม่ควรเกิน 1.2 นะคะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถดูได้จากใบตรวจเลือดได้เลยค่ะ ค่าครีเอตินีนยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ ยิ่งน้อยยิ่งดี และเขาจะเอาค่าครีเอตินีนไปคำนวณเป็น eGFR บางที่นะคะจะเขียน eGFR บางที่ก็เขียน GFR ค่ะ ก็คือตัวเดียวกันนะคะ ค่า GFR ยิ่งมากยิ่งดีค่ะ ยิ่งมากยิ่งดี GFR จะไปแบ่งเป็นระยะไตนะคะ เดี๋ยวเราดามี ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าระยะไตแบ่งยังไงบ้างค่ะ ค่า GFR ถ้าต่ำกว่า 10 คุณหมอก็จะคุยเรื่องฟอกไตนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไตวายแบ่งเป็น 5 ระยะนะคะ ไตวายแบ่งเป็น 5 ระยะ โดยที่คนปกตินะคะจะอยู่ที่ 100 ถึง 120 แต่เมื่อไตเสื่อมไปแล้วค่า GFR ก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ โดยที่คนปกติจะเสื่อมตามวัยอยู่แล้วนะคะ ก็คือปีละ 1% แต่ถ้าเป็น มีโรคนะคะ เป็นโรคที่ต้นเหตุก็จะเป็นพวกเบาหวานไขมันความดันแบบนี้นะคะ ค่า GFR ก็จะลดลงเร็วกว่าคนปกติ ไตเสื่อมหรือว่าไตวายนะคะ ระยะที่ 1 ค่า GFR จะยังมากกว่า 90 อยู่ค่ะ อาจจะเป็น 91 92 แบบนี้นะคะ มากกว่า 90 คือไตก็จะเริ่มเสื่อม แต่ว่าในทางการแพทย์ถ้าไตยังไม่รั่วไตยังไม่มีโปรตีน ยังไม่มีโปรตีนรั่วนะคะ ยังไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ก็จะไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นไตวายเรื้อรัง ในระยะที่ 2 นะคะ GFR อยู่ที่ 60-89 ค่ะ เช่นกันค่ะ ระยะที่ 2 คุณหมอก็ยังไม่วินิจฉัยนะคะ ถ้าไม่มีโปรตีนรั่วค่ะและในระยะที่ 3 อันนี้คุณหมอจะบอกแล้วล่ะค่ะว่าไตคุณเริ่มเสื่อมแล้ว โดยที่ระยะที่ 3 จะแบ่งเป็น 2 ช่วงค่ะ คือ 3A กับ 3B ระยะ 3A ค่า GFR จะอยู่ที่ 15-59 ค่ะ และในระยะ 3B อยู่ที่ 30-44 ค่ะ ในระยะ 3B อาการจะเริ่มออกมาในระยะ 3B นะคะ ก็คือมีปัสสาวะเป็นฟองนะคะ มีอาการบวมมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่มากนะคะ ในระยะที่ 4 ค่า GFR อยู่ที่ 15-29 อันนี้ไตเริ่มเสื่อมไปมากแล้ว อาการก็จะเริ่มเยอะในระยะนี้นั่นเองนะคะ และในระยะ 5 เรียกว่าไตวายระยะสุดท้ายค่ะ GFR จะน้อยกว่า 15 แล้วนะคะ คุณหมอก็จะเริ่มคุยเรื่องฟอกไตอาจจะต่ำกว่า 10 หรือว่าต่ำกว่าประมาณ 6 นะคะ คุณหมอก็จะคุยเรื่องฟอกไตค่ะ ถ้ามีอาการนะคะ มีอาการมาก เช่น บวมเยอะนะคะ มีของเสียข้าง หรือว่ามีน้ำท่วมปอด ก็อาจจะฟอกฉุกเฉินก่อนแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นระยะของไตวายเรื้อรังค่ะ ตัวอย่างผลตรวจเลือด 3 ค่าที่ได้แจ้งไปนะคะคือ BUN ท่านนี้นะคะ BUN อยู่ที่ 89 ค่ะ สูงมากๆเลยนะคะ 89 ค่าปกติอยู่ที่ 20 และครีเอตินิน 5.3 เมื่อไปคำนวณเป็น GFR นะคะ อยู่ที่ 8.71 หมายถึงว่าท่านนี้เป็นไตวายระยะสุดท้ายแล้วนั่นเองค่ะ หมอก็จะเริ่มคุยเรื่องฟอกไตนะคะ ขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็ทางผู้ป่วยด้วยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างผลตรวจเลือด เพื่อนท่านไหนที่มีผลตรวจเลือดอยู่ในมือนะคะ อยากจะปรึกษาก็มาส่งผลตรวจเลือดของท่านนะคะ ถ่ายแบบนี้เลยค่ะ ถ่ายมีกี่หน้านะคะ มีผลตรวจเลือดกี่หน้าถ่ายชัดๆเลยค่ะ แล้วก็ส่งมาที่ Line ID @gelbyrada ค่ะรดายินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะว่าผลเลือดของท่านเป็นแบบนี้ควรจะทำยังไง ควรจะทานอาหารแบบไหน เพราะว่าอาหารสำคัญมากนะคะ ในผู้ป่วยโรคไตหรือว่าไตเสื่อม ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า 8 วิธีป้องกันไตวายมีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะก็คือ ตรวจสอบโรคประจำตัวนะคะตรวจสอบโรคประจำตัวนะคะ เพราะว่า ไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังก็มาจากโรคต่างๆ โดยเฉพาะนะคะ มีโรคความดันโลหิตสูงค่ะ หรือว่าผู้ที่ใช้ยาเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้ไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ยาชุด ยาต้ม ยาหม้อ ยาลูกกลอนแบบนี้นะคะ และคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ก็จะทำให้ไตเสื่อมหรือว่าไตวายได้เช่นกันค่ะ ผู้ที่เป็นโรคเกาต์นะคะ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน หรือว่าเป็นไตอักเสบชนิดต่างๆค่ะ หรือว่าท่านมีประวัติคนในครอบครัวนะคะ เป็นโรคไตหรือว่ามีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปแบบนี้ก็คือมีความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นให้ตรวจสอบก่อนค่ะว่าท่านมีโรคประจำตัวเหล่านี้หรือไม่ เพราะถ้ามีโรคประจำตัวเหล่านี้นั่นหมายถึงว่ามีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้ามีความเสี่ยงปุ๊บก็จะได้ไปตรวจคัดกรองหรือระมัดระวัง แล้วก็ควบคุมโรคประจำตัวนั้นๆนะคะ เพื่อไม่ให้ไปสู่ไตเสื่อมเพราะว่าไตวายเรื้อรังนั่นเองค่ะ อันนี้คือข้อแรกนะคะ ให้ตรวจสอบโรคประจำตัวของท่าน ข้อที่2ค่ะระวังการทานยากลุ่ม NSAID ค่ะยากลุ่ม NSAID มีอะไรบ้างนะคะเช่นแอสไพรินนะคะ ไอบูโพรเฟน นาพร็อกเซนนะคะเซริคอกซิบหรือว่ามันจะมีกลุ่ม แก้ปวดประจำเดือนนะคะแล้วก็ปวดข้อปวดเข่าต่างๆปวดกล้ามเนื้อแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะยาในกลุ่ม NSAID นี่คือจะมีผลต่อไตค่อนข้างเยอะเพราะนั้นก็จะต้องระมัดระวังนะคะในการใช้ยาในกลุ่มนี้ค่ะทีนี้ยาในกลุ่ม NSAID เขาทำไมถึงไปทำร้ายไตได้นะคะเพราะว่าเหมือนเขาไปหดหลอดเลือดนะคะหลอดเลือดฝอยและตัวไตก็มีหลอดเลือดฝอยเหมือนกันค่ะนั้นก็เลยจะทำให้เมื่อผู้ที่ทานยากลุ่ม NSAID ก็เลยจะทำให้ไตมีปัญหาไปด้วยนั่นเองนะคะนะแล้วก็เนี่ยค่ะคือบอกว่าการไหลเวียนของเลือดที่ไตลดลงแล้วก็ความดันโลหิตเพิ่มเล็กน้อยแบบนี้นะคะข้อที่3นะคะก็คือลดความอ้วนค่ะท่านไหนนะคะที่มีน้ำหนักตัวนะท่านไหนมีน้ำหนักตัวเยอะก็จะต้องดูแลนะคะดูแลในส่วนของน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ค่ะอยู่ใน BMI นะคะคือ BMI ที่ปกติคือ 18.5 ถึง 22.9 ค่ะหรือว่าเอาง่ายๆนะคะคำนวณส่วนสูงมาหาร2นะคะส่วนสูงมาหาร2ก็จะได้รอบเอวนะคะรอบเอวที่เหมาะสมก็คือส่วนสูงหาร2ได้รอบเอวที่เหมาะสมนะคะอันนี้ตัวอย่าง ได้รอบเอวที่เหมาะสมถ้ารอบเอวท่านเกินกว่านี้ก็แสดงว่าเริ่มอ้วนนะคะเริ่มอ้วนแล้วเพราะนั้นก็ต้องลดความอ้วนหรือว่าจำกัดน้ำหนักนะคะอยู่ในค่า BMI นั่นเองค่ะ ข้อที่4คือคุมความดันโลหิตค่ะคุมความดันโลหิตนะคะให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมอันนี้ก็คือสำหรับท่านที่ไม่อยากไตวายนะคะก็ดูแลเรื่องของความดันโลหิตแต่ถ้ามีความดันโลหิตสูงไปแล้วอันนี้ก็ต้องยิ่งดูแลใหญ่นะคะทีนี้ความดันโลหิตเหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่นะคะก็คือน้อยกว่า120 80นะคะความดันตัวบน120ตัวล่าง80นั่นเองค่ะและถ้าสูงนะคะเริ่มสูงคือ130ถึง139เนี่ยนะคะความดันตัวบนและความดันตัวล่าง85ถึง89หมายถึงว่าเริ่มสูงแล้วอันนี้คือต้องระมัดระวังได้แล้วนะคะและถ้าท่านมีความดันอยู่ที่140ถึง159ในความดันตัวบนและความดันตัวล่าง90ถึง99นะคะนั่นหมายถึงว่าท่านเป็นความดันโลหิต ระยะแรกนะคะท่านเป็นความดันโลหิตระยะแรกแล้วอันนี้ก็ต้องเริ่มระมัดระวังนะคะแต่ถ้าสูงไปถึง180นี่คืออันตรายมากๆเลยนะคะต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนเลยละค่ะ ข้อ5ค่ะคุมน้ำตาลในเลือดหรือว่าถ้าขั้นที่เป็นเบาหวานไปแล้วก็ต้องคุมเบาหวานให้ได้นะคะ ถ้าเลือดเบาหวานสำหรับคนปกติจะอยู่ที่ ตัวแรกนะคะเป็น FBS ก็คือเป็นค่าน้ำตาลหลังอดอาหารค่ะค่าปกติ 70 ถึง 99 นะคะแต่ถ้าน้ำตาลของท่านอยู่ที่ 100 ถึง 125 หมายถึงว่าท่านเริ่มมีภาวะก่อนเบาหวานหรือว่าดื้ออินซูลินแล้วนั่นเองค่ะแต่ว่าถ้ามากกว่า 126 นั่นหมายถึงท่านจะถูกวินิจฉัยเป็นเบาหวานค่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะที่ควรจะดูก็คือน้ำตาลเฉลี่ยสะสมคนปกติจะน้อยกว่า 5.7 ค่ะถ้าอยู่ที่ 5.7 ถึง 6.4 ภาวะก่อนเบาหวานหรือว่าภาวะดื้ออินซูลินถ้ามากกว่า 6.5 นั่นหมายถึงว่าท่านถูกวินิจฉัยเป็นเบาหวานแล้วนั่นเองนะคะนั้นต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในค่าปกติโดยการที่คุมการทานอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลนั่นเองนะคะ และข้อ 6 ค่ะข้อ 6 คือลดหรือว่างดการสูบบุหรี่นะคะเพราะว่าบุหรี่เป็นที่มาหรือว่าทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งตัวนะคะ และเป็นที่มาของโรคใหม่ๆเยอะเลยค่ะรวมถึงไตวายเรื้อรังด้วยนะคะแต่ว่าในนี้เนาะคือส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นมะเร็งวัณโรคนะคะแล้วก็เรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบแต่โรคไตนะคะก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเช่นกันนะคะถ้าท่านสูบบุหรี่ค่ะนั้นก็ลดหรืองดได้จะดีที่สุดค่ะ วิธีที่ 7 นะคะคือดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะคือวิธีการคำนวณนะวิธีการคำนวณในนี้ก็จะมีสูตรต่างๆนะคะให้อันนี้ก็33คูณน้ำหนักตัวก็ได้นะคะอันนี้สูตรก็จะดูซับซ้อนใช่ไหมคะแต่ถ้าง่ายๆเลยวิธีดูง่ายๆนะคะวิธีดูง่ายๆว่าควรจะดื่มน้ำเท่าไหร่ที่จะเพียงพอก็คือทุกๆน้ำหนักตัว25กิโลกรัมดื่มน้ำ1ลิตรเช่นน้ำหนักตัว50ก็ดื่มน้ำ2ลิตรแบบนี้นะคะวิธีดูง่ายๆแต่นี่เขาก็จะมีสูตรให้นะคะแล้วก็แนะนำว่าให้ดื่มน้ำอุณหภูมิปกตินะคะจะดีที่สุดเลยนะดื่มน้ำอุณหภูมิปกติจะดีที่สุดค่ะถ้าดื่มน้ำน้อยไปไตก็ทำงานหนักเหมือนกันนะคะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะและข้อสุดท้ายนะคะคือตรวจร่างกายประจำปีนะคะตรวจร่างกายประจำปีเพราะว่าการตรวจร่างกายประจำปีมีข้อดีเยอะแยะเลยนะคะสามารถที่จะตรวจคัดกรองค่ะตรวจคัดกรองโรคต่างๆก่อนที่จะเป็นเยอะขึ้นนะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆตรวจสุขภาพประจำปีนะคะอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะอย่างน้อยปีละ1ครั้งก็จะได้ทราบว่าควรจะปรับปรุงตัวเองยังไงบ้างนะคะในการพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการที่ปรับเปลี่ยนอาหารแบบนี้นะคะก็จะทำให้ท่านห่างไกลจากโรคต่างๆรวมถึงโรคไตวายด้วยนั่นเองค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะรดาพบที่ให้คำปรึกษากับเพื่อนๆจะพบว่าคนที่เป็นไตวายเรื้อรังนะคะคนที่เป็นไตวายเรื้อรังจะมีอายุน้อยลงนะคะจะมีอายุน้อยลงค่ะก็น้อยกว่า40ปีก็มีนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น 8 วิธีนะคะที่จะทำให้ท่านห่างไกลโรคไตวายได้นะลองนำ8วิธีนี้นะคะ ไปใช้นะคะแล้วลองไปสำรวจดูตัวท่านเองหรือคนในครอบครัวนะคะมีโรคประจำตัวไหมนะคะ แล้วก็มีโรคอ้วนหรือเปล่านะคะ มีสูบบุหรี่อยู่ไหมนะคะ ลองเอา 8 วิธีนี้ไปดู ไปใช้ดูนะคะท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆที่ให้ระดาดูแลอยู่นะคะ เพื่อนๆที่ให้ระดาดูแลอยู่เรื่องของโรคไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังนะคะ และทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลอูมิกับฮาร์ทนะคะอูมิซองท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะคะอูมิก็จะเป็นซองสีเขียวนะคะ ขนาดประมาณฝ่ามือนะคะ28 กรัมหนัก28 กรัมฮาร์ทก็เช่นกันค่ะ ขนาดเท่ากันค่ะ อูมิเขาจะช่วยดูแลนะคะฟื้นฟูเซลล์ไตแล้วก็ฮาร์ทหรือ HRT จะช่วยในการฟื้นฟูความดันไขมันนะคะ แล้วก็ดูแลหัวใจค่ะ เพราะว่าไตกับหัวใจเป็นเรื่องเดียวกันนะคะจำเป็นที่จะต้อง แนะนำนะคะคู่กันเพื่อให้การฟื้นฟูเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ และห่างไกลการฟอกไตนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องควบคู่กันกับการคุมอาหารนะคะ ที่ระดาแนะนำไปให้ และผู้ป่วยไตเสื่อมในแต่ละระยะก็จะทานต่างกันนะคะ โดยที่ระยะ 3 ถึงระยะ5ระดาแนะนำทานอูมิ2ซองต่อวันค่ะ แล้วก็ฮาร์ท1ซองต่อวันนะคะ ก็ชุดนี้จะเห็นผลนะคะ เหมือนการขึ้นทางด่วนนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านห่างไกลการฟอกไตนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะระดามีชุดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ชุดโปรโมชั่นก็คืออูมิ2กล่องแล้วก็ฮาร์ท1กล่องนะคะอูมิกับฮาร์ท1กล่องมี30ซองค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นเซตทาน1เดือนนะคะ ก็จะทานอูมิ2ซองต่อวัน แล้วก็ HRT 1ซองต่อวันนั่นเองโดยที่ราคาปกติอยู่ที่ 14,000 บาทนะคะ และราคาโปรโมชั่นแบบโอนอยู่ที่ 10,050 บาท โปรโมชั่นแบบปลายทางอยู่ที่ 1350 บาท เพื่อนท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอนี้แล้วก็สามารถทักระดานะคะทักมาทางไลน์ได้เลยนะคะ ที่ Line ID @gelbyrada ค่ะ ถ้าท่านมีผลตรวจเลือดอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปชัดๆ แล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะคะ การมีผลตรวจเลือดจะทำให้การแนะนำได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ ทั้งการทานอาหารแล้วก็ทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลค่ะ อันนี้เป็นช่องทางที่ติดต่อระดานะคะ ก็คือเบอร์โทรนะคะ 081-814-4288 หรือจะเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ ก็คือเจลบายระดาและ Line ID นะคะ Line ID @gelbyrada ค่ะสำหรับวันนี้ระดาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนมีคำถาม inbox มาได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้เลยค่ะไงเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ